สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องพระวินัยในพระพุทธศาสนากันนะคะ จากข้อมูลที่เรามีเนี่ยคำถามแรกเลยคือ พระวินัยเป็นแค่ข้อห้าม หรือว่ามีความสำคัญลึกซึ้งกว่านั้นคะ แล้วทำไมถึงกับบอกว่า วินัยคืออายุพระศาสนา
ครับ เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ เพราะว่าพระวินัยนี่จริง ๆ แล้วเป็นเหมือนเสาหลักเลยนะครับ คู่กับพระธรรมเลย
อ๋อ ค่ะ
พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ชัดเจนเลยครับว่า พอท่านปรินิพพานไปแล้วเนี่ย พระธรรมวินัยนี่แหละ จะเป็นศาสดาแทนพระองค์
ขนาดนั้นเลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วตอนสังคายนาครั้งแรกเนี่ย ท่านก็ให้ความสำคัญกับพระวินัยก่อนเลยด้วยหลักที่ว่า ตราบใดที่พระวินัยยังอยู่ พระพุทธศาสนาก็ยังดำรงอยู่นั่นแหละครับ
อืม เข้าใจแล้วค่ะ แล้วที่น่าสนใจคือ พระวินัยเนี่ยไม่ได้บอกว่าเกิดขึ้นมาทีเดียวทั้งหมดใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ ค่อยๆ บัญญัติขึ้น ตามสถานการณ์ตามเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริง ที่เรียกว่านิทานนะครับ เป็นที่มาของแต่ละสิกขาบท
อ๋อ มีเรื่องราวเบื้องหลัง
ครับผม แล้วแต่ละข้อก็มีเป้าหมายชัดเจนนะครับ รวมๆกันเป็นวัตถุประสงค์หลัก 10 ประการ ซึ่งเราอาจจะพอมองเป็นกลุ่มใหญ่ ๆ ได้สัก 4 มิติ
สี่มิติมีอะไรบ้างคะ
ก็อย่างแรกเลยคือเพื่อความเรียบร้อยดีงามของหมู่สงฆ์เอง 2 ก็เพื่อการขัดเกลาตนเอง ให้พระแต่ละรูปอยู่ผาสุก 3 คือสนับสนุนการปฏิบัติเพื่อมรรคผลนิพพาน
ค่ะ
และสุดท้าย 4 ก็คือสร้างศรัทธาในสังคม เพื่อความยั่งยืนของพระศาสนา คือมันเชื่อมกันหมดนะครับ ตั้งแต่ข้างในสู่ข้างนอกเลย
ฟังดูเป็นระบบมากเลยนะคะ เหมือนมีโครงสร้างชัดเจน
ใช่ครับ ในพระวินัยปิฎกเองก็มีส่วนที่เป็นข้อบัญญัติ คล้ายๆ ตัวกฎหมายหลัก มีส่วนที่เป็นวิธีปฏิบัติ คล้ายๆ ข้อบังคับระเบียบ แล้วก็มีส่วนอธิบายขยายความอีก
ค่ะ แล้วถ้าเกิดมีการละเมิดหรือทำผิดข้อบัญญัติพวกนี้ล่ะคะ
ครับ ถ้ามีการละเมิดก็เรียกว่าต้องอาบัติครับคำว่าอาบัติก็แปลว่า ความผิดหรือการต้องโทษนะครับ ซึ่งก็แบ่งเป็นกลุ่มใหญ่ ๆ คือครุกาบัติอาบัติหนัก กับละหุกาบัติอาบัติเบา
ถ้าพูดถึงอาบัติหนักสุดก็คงเป็นปาราชิกใช่ไหมคะ ที่ว่ากันว่าถ้าต้องอาบัตินี้แล้วคือขาดจะเป็นพระเลยแก้ไขไม่ได้
ถูกต้องครับ ปาราชิกนี่คือหนักสุด แปลว่าผู้พ่ายแพ้ขาดจากเป็นภิกษุทันที มี 4 ข้อหลักๆ ครับ
มีอะไรบ้างคะ
ข้อแรกคือ เสพเมถุนธรรม หรือก็คือการมีเพศสัมพันธ์นะครับ เน้นที่เจตนาและความยินดีที่จะร่วมด้วย
ค่ะ
ข้อ 2 คือ ลักทรัพย์ ที่มีมูลค่าตั้งแต่ 5 มาสักขึ้นไป
ห้ามาสักนี่เทียบกับสมัยนี้ยากไหมคะ
เป็นประเด็นที่ท้าทายเหมือนกันครับ เรื่องการตีความมูลค่าเนี่ย เพราะยังไม่มีข้อสรุปชัดเจนว่า เทียบเป็นเงินปัจจุบันเท่าไหร่กันแน่
อืม ค่ะ แล้วข้อ 3ล่ะคะ
ข้อ 3 คือฆ่ามนุษย์ครับ โดยเจตนา ไม่ว่าจะลงมือเอง ใช้คนอื่น หรือผู้ชักจูงให้ฆ่าตัวตาย หรือแม้แต่ทำให้แท้งบุตรก็เข้าข่ายนี้ครับ
โห ครอบคลุมเหมือนกันนะคะ
ครับ และข้อสุดท้ายข้อ 4 คือ อวดอุตริมนุสธรรม
คืออะไรคะ อุตริมนุสธรรม
คือการอวดคุณวิเศษที่ตัวเองไม่มีจริงนะครับ เช่นอวดว่าได้ฌานได้ญาณบรรลุธรรม เพื่อหวังลาภยศสรรเสริญ แต่ก็มีข้อยกเว้นนิดหน่อยนะครับ ถ้าเข้าใจผิดไปเองจริง ๆ ว่าตัวเองมี อันนั้นเรียกว่าสำคัญตนผิด ก็ไม่เป็นปาราชิก
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ทีนี้พอมาถึงยุคปัจจุบันที่อะไรๆก็เปลี่ยนไปเร็วมาก พระวินัยเจอกับความท้าทายอะไรบ้างคะอาจารย์
โอ้ เรื่องใหญ่เลยครับ คือวิกฤตศรัทธา อย่างที่นิดาโพลเขาก็เคยสำรวจไว้นะครับ ว่าคนจำนวนไม่น้อยเนี่ยยังศรัทธาในคำสอนนะ แต่กับตัวบุคคลหรือพระสงฆ์เนี่ยความศรัทธามันลดลง
เพราะข่าวต่างๆที่ออกมา
ใช่ครับโดยเฉพาะยุคดิจิตอลเนี่ยอะไรนิดอะไรหน่อย เรื่องในวัดเรื่องส่วนตัว มันกลายเป็นเรื่องสาธารณะได้เร็วมาก แล้วก็ไปไกลมากครับ
ซึ่งมันก็นำไปสู่การตีความพระวินัยที่อาจจะแตกต่างกันไปใช่ไหมคะ แบบว่าฝ่ายหนึ่งก็อยากให้คงเดิมเป๊ะๆ อีกฝ่ายก็มองว่าต้องปรับบ้าง
ถูกต้องครับ ก็มีแนวคิดแบบจารีตนิยม กับแนวคิดที่อยากจะปรับประยุกต์ อย่างท่านปอประยุตโต ท่านก็ชี้ว่าจริง ๆ ปัญหาจะอยู่ที่ความไม่เข้าใจเจตนารมณ์เดิม ที่เน้นการฝึกตน
ค่ะ ส่วนท่านพระไพศาลวิสาโลท่านก็มองว่าต้องยืดหยุ่น แต่ก็ต้องรักษาแก่นเอาไว้ มีแนวทางที่น่าสนใจเรียกว่า ปฏิบัติการนิยมเชิงหลักการ คือใช้วัตถุประสงค์ 10 ประการนั่นแหละครับ เป็นตัววัดว่าการปรับใช้อะไร มันยังตอบโจทย์เดิมของพระวินัยอยู่ไหม
แล้วทางองค์กรสงฆ์เองล่ะคะ มีการปรับตัวหรือตอบสนองยังไงบ้างคะ เห็นว่ามีแก้กฎมหาเถรสมาคมด้วย
ครับ มีการแก้ไขเมื่อกรกฎาคมปี 67 ที่ผ่านมานี้เอง เน้นที่ความรวดเร็วเด็ดขาด โดยเฉพาะคดีปาราชิก อย่างถ้าหลักฐานชัดเจนเรื่องเสพเมถุนเนี่ย ก็อาจจะต้องให้สละสมณเพศใน 10 วันเลย ไม่มีอุทธรณ์ฎีกา
เร็วขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ แล้วก็ถ้าเจ้าคณะปกครองในพื้นที่ทำช้า ส่วนกลางก็เข้ามาจัดการได้เลย แล้วก็มีการประสานกับทางรัฐมากขึ้น ในเรื่องหลักฐานการบังคับให้สละสมณเพศ
แต่การเร่งรัดแบบนี้แล้ว ตัดขั้นตอนอุทธรณ์ฎีกาออกไป มันจะเสี่ยงไหมคะ แบบว่าอาจจะไม่ทันได้ไตร่ตรองหรือขัดกับเจตนาเดิมที่อยากให้โอกาสปรับปรุงตัวหรือเปล่าคะเป็นข้อที่น่ากังวลแล้วก็ต้องพิจารณากันอย่างรอบคอบเลยครับ การหาจุดสมดุลระหว่างการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า เพื่อเรียกศรัทธา กับการรักษาหลักการเดิมของวินัย ที่เน้นการฝึกฝน ให้โอกาสเนี่ยเป็นเรื่องท้าทายมากจริง ๆ ครับ ในการบังคับใช้กฎหมายสงฆ์ยุคนี้
สรุปแล้ว พระวินัยนี่ไม่ใช่แค่กฎนะคะ แต่เป็นเหมือนระบบปฏิบัติการที่ซับซ้อนแล้วก็สำคัญมากๆ กับการดำรงอยู่ของพระพุทธศาสนาเลย วิกฤตที่เราเห็นกันอยู่อาจจะไม่ใช่ที่ตัวบท แต่เป็นการตีความการปฏิบัติ และการบังคับใช้ในโลกยุคใหม่ในมากกว่า
ใช่เลยครับ อนาคตของพระธรรมวินัยจึงขึ้นอยู่กับทุกฝ่ายจริง ๆ ครับ ทั้งคณะสงฆ์เองที่ต้องเน้นการศึกษาให้เข้าใจแก่นแท้ เจตนารมณ์ พุทธบริษัทก็ต้องมีศรัทธาที่มาพร้อมกับปัญญา ช่วยกันดูแลเสนอแนะอย่างสร้างสรรค์ และก็ภาครัฐที่เข้ามาสนับสนุน โดยเคารพหลักการปกครองตนเองของสงฆ์ด้วย
ค่ะ ก็น่าคิดนะคะว่าสุดท้ายแล้วคุณค่าของพระวินัยในอนาคต อาจจะไม่ได้อยู่ที่ความเป็นกฎหมายตายตัว แต่อยู่ที่การเป็นหลักการที่มีชีวิตที่เรานำมาใช้ฝึกฝนพัฒนาตัวเอง ให้สมกับที่พระพุทธเจ้าท่านฝากไว้ว่า พระธรรมวินัยนี่แหละ คือศาสดาที่จะนำทางเราต่อไป